สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตตัวรถกระบะตอนเดียวที่เป็นเพลาลอยสำหรับที่ร้านของเรานะฮะในช่วงพฤศจิกายนนี้นะครับ เราก็มีหลายรุ่นค่อนข้างที่จะเข้ามาเติมสต็อกนะครับ ถือว่าเป็นการอัปเดตตัวรถไปในช่วงต้นเดือนไปเลยนะครับ และถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือว่าเป็นตัว ไอ ดี Line แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เรามาเริ่มดูตัวรถกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ คันแรกนะฮะหากันเยอะมาก นะครับ ISUZU D-MAX นะฮะ สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นตัวเพลาสร้างเฟืองท้ายเดิมแหนบ สิบหก มิลนะฮะ ทุกอย่างครบหมด จดทะเบียนลงเล่มให้ มีใบวิศวะรองรับให้ และก็ในส่วนของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แม็กพร้อมคอกพร้อมทุกอย่างเลือกได้หมดครับตามการใช้งานนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัว สามพัน ถัดมาอีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีขาวคันนี้นะครับ เป็นตัว สามพัน เอส ปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย ราคาจะตั้งขายอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถพร้อมใช้งานเหมือนกันหมดทุกคันนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราดูอย่างตัวพลิกโลก สอง คันนี้ที่ผ่านมา warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับ แล้วก็สำหรับใครหาเป็นตัวราคาย่อมเยา มีเป็นตัว ที ซี พี วาย อีกรุ่นหนึ่งนะฮะ แนะนำไว้ให้ ก็จะเป็นตัว สามพัน คันนี้เลยปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้จะเป็นตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย นะฮะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามโฉมนะฮะ มีให้ครบเลย ตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าดูเป็นแบบไหนไว้ รีบติดต่อกันเข้ามาสำหรับตัว ISUZU นะครับ คราวนี้เนี่ยเราเปลี่ยนทางฝั่งของ REVO กันบ้างนะฮะ ต้องบอกเลยว่า REVO นี่ก็เช่นเดียวกันนะฮะ คนหากันอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ก็จะเป็นตัว สองจุดแปด Entry รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ถือว่าเต็มในหลาย ๆ จุดเลยนะฮะ เพลาลอยของช่างตั้มเพลาลอยซิ่งแหนบ สิบแปด มิลนะครับ คอกแซมเลดได้สีนะฮะ สีเทาดำด้วย เพราะนั้นตรงนี้ครับ ในส่วนของตัวรถที่เป็น Entry แบบนี้ ราคาเดียวแล้วทุกอย่างจบเลยนะครับ คันนี้เป็นตัวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ ถ้าเกิดใครดูแล้วสนใจแหนบ สิบแปด มิลนะฮะ ต้องย้ำเลยว่ารีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ และสำหรับในส่วนของตัวราคานะครับ คันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นี่คือในส่วนของตัวโฉมแท้เลยนะฮะ ถัดมาครับ คราวนี้เป็นตัว J พัทกันบ้างนะฮะ สองจุดแปด J พัทนะฮะ รถปี สองพันสิบแปด คันนี้เนี่ยที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวโฉมแปลงนะฮะเพลาลอยทุกอย่างอะไรพวกนี้พร้อมหมด ตรงนี้เลยฮะหล่อๆเฟี้ยวๆกันอีกคันหนึ่งโดยที่คุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียอะไรเพิ่มเติมราคาเดียวแล้วทุกอย่างจบจดทะเบียนลงเล่มให้มีใบวิศวะรองรับให้ นี่คือในส่วนหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับในช่วงต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยกับตัวโปรโมชั่นที่ขับฟรีเก้าสิบวันแบบนี้เนี่ยมันรองรับทั้งสองแบบทั้งที่พี่ๆที่มีเครดิตหรือว่าพี่ๆที่ไม่มีเครดิตนะครับ แล้วก็คันนี้อีกคันหนึ่งฮะ สองจุดแปด เจ พัท รถปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกัน สีขาวเดิมโรงงานครับคันนี้จะเป็นตัวเพลาสร้างเฟืองท้ายเดิมแหนบ สิบหก มิล จดทะเบียนลงเล่มให้พร้อมแปลงหน้าใส่แม็กคอกดามบนดามล่าง ทุกอย่างพร้อมหมดรถพร้อมใช้งานทันทีครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าที่ดูแล้วภายในเดือนพฤศจิกายนนี้รีบมาได้เลยครับในเรื่องของตัวรถใช้งานตรงนี้คือเราครบถ้วนหมด ไม่ต้องไปที่อื่นไม่ต้องเสียเพิ่มไม่ต้องจ่ายเพิ่มเติม หกพัน คือ หกพัน ขึ้นอยู่กับเครดิตและก็รายได้อาชงอาชีพอะไรต่างๆแบบนี้โทรเข้ามาสอบถามคุยกันดีกว่านะครับในส่วนของช่วงต้นเดือนเพลาลอยก็จะประมาณนี้เลยแต่เดี๋ยวไงเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆอยู่แล้วแน่นอนแต่ถ้าเกิดภายในตอนนี้ใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ